มาดูห่านมาดูห่านอุ้ยฟาร์มห่านดูสิเยอะแยะเลย เนี่ย ไก่ป่า
ไก่ป่านุ่นไก่ต๊อก
พี่สาวเขาก็เลี้ยงไก่ป่า
เนี่ยที่
มันไม่กัดเหรอ โอ้ย น่ารัก
วินนี่อยู่เฉยๆลูก วินนี่เข้ามาวินนี่เข้าไปหาห่านเร็ว วินนี่เข้าไป เอาเข้าไปสิยืนตรงนั้น ป้าขอถ่ายรูปหน่อย
หันหน้ามาวินนี่หันหน้ามา
วินนี่หันมาหันหน้ามาวินนี่
วินนี่หันหน้ามา
โอ้
ยกสุดยอดสิยกนิ้วโป้งสิ ว้าวได้ดูใกล้ๆเลย
บอกให้เขามาไถนาแล้วยังไม่มาเลย
ทำนาอีกด้วย
เปิด
น่ารักน่ารัก
ได้กินเลยเนี่ย
ชมได้แล้ว
ซื้อเขาเลย
ดีแล้ว เป็นฟาร์มดูสินะ วินนี่ระวังมันจะกัดเอานะ
ชอบสิเด็กเหรอ
ชอบ
อากาศดี อากาศเย็นสบาย
แน่แน่อย่าไปไล่มัน
จับได้จับได้
จับมันได้แล้วมันจะวิ่งหนี ตัวนี้ฉลาด
นี่เร็ว
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว